เพื่อนๆของนายศิรดนัยพลายด้วงหรือว่าสจ.กอล์ฟลูกชายของนายสมยศพลายด้วงสสพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสงขลานำอาหารเช้าบรรจุกล่องไปเยี่ยมสจ.กอล์ฟพร้อมพวกอีก6คนนะคะที่ยังถูกควบคุมตัวอยู่ในห้องขังสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลามีตำรวจตรวจสอบกล่องอาหารเช้าอย่างเข้มงวดนะคะก่อนที่พนักงานสอบสวนจะนำตัวสจ.กอล์ฟพร้อมพวกทั้ง6คนที่ตกเป็นผู้ต้องหาทำร้ายตำรวจตระเวนชายแดนจนบาดเจ็บในหน่วยเลือกตั้งเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมามาฝากขังศาลในวันนี้ค่ะตำรวจให้ข้อมูลว่าสจ.กอล์ฟพร้อมพวกทั้ง 6 คนถูกพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาหนักก็คือทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยเลือกตั้งต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่และอ้างยี่ซ่องโจรค่ะคาดว่าการยื่นคำร้องฝากขังต่อศาลในวันนี้ทางพนักงานสอบสวนจะคัดค้านการยื่นขอประกันตัวผู้ต้องหาทั้ง 7 คนในชั้นศาลด้วย ผู้อำนวยการการเลือกตั้งจังหวัดสงขลาคดีนี้บอกว่าคดีนี้กกต.อยู่ระหว่างให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณาว่าจะร่วมเป็นผู้เสียหายร่วมในคดีนี้ด้วยหรือไม่เพราะมีการทำร้ายเจ้าหน้าที่ในหน่วยเลือกตั้งรวมถึงการเตรียมยื่นหนังสือถึงอบจ.สงขลาขอให้พิจารณาสอบสวนประมวลจริยธรรมกับผู้ก่อเหตุซึ่งมีตำแหน่งเป็นสมาชิกสภาอบจ.สงขลาเพื่อให้สภาอบจ.ดำเนินการกับสมาชิกที่มีพฤติกรรมไม่ดีสร้างความเสื่อมเสียให้เกิดขึ้นค่ะ
ของท่านประธานเองก็ได้ต่อสายตรงคุยกับ น้องคนเจ็บนะครับ เพื่อให้กำลังใจและก็แสดงความเป็นห่วง นะครับ และก็ในส่วนทางด้านกฎหมายเนี่ยก็ทางท่านได้ กกต.ได้มอบให้ทางฝ่ายกฎหมายดูอยู่ ที่จะสามารถร่วมเป็นผู้เสียหายร่วม หรือเข้ามาดำเนินการอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้นะครับ
สำหรับนายศิรดนัยพายด้วงหรือว่าสจ.กอล์ฟแม้ว่าจะได้รับผลรับรองผลการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาอบจ.สงขลาแล้วก็ตามนะคะแต่ก็พบว่าตัวสจ.กอล์ฟเองก็ยังมีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งกรณีที่นายสมยศพลายด้วงสสเขต3สงขลาพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นบิดาเนี่ยแหละค่ะจัดงานวันเกิดแล้วก็มีการเปิดป้ายสาขาพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งใช้เป็นข้ออ้างในการจัดเลี้ยงหัวคะแนนรวมถึงผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในห้วง180วันอันตรายเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน ปี 2567 ที่ผ่านมา ข้อร้องเรียนนี้กกต.สงขลามีการสรุปสำนวนอยู่ระหว่างการพิจารณาลงความเห็นของกกต.กลางอยู่ระหว่างพิจารณาใบแดงอยู่ด้วยค่ะ